อ่ะสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิว ปั้มน้ำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยมีช่วงหนึ่งเนี่ย ผมซ่อมปั้มน้ำตัวเก่านะครับ ก็คือตัวเก่าใช้ Stiebel Eltron เนี่ยซ่อมไประยะหนึ่งนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างมาก แล้วก็มันไม่ค่อยจบเท่าไหร่ ก็เลยอ่ะ เนี่ยยอมแพ้ละ เปลี่ยนปั๊มแล้วกันนะครับ คราวนี้เนี่ย ความต้องการของผมเนี่ยคือผมต้องการปั๊มที่เสียงเงียบนะครับ ความสำคัญของบ้านผมที่สุดเลยเนี่ย คือผมต้องการปั๊มที่มันเสียงเงียบๆมากๆนะครับ เพราะว่ามีทั้งลูกเด็กเล็กแดงนะครับ แล้วก็แฟนที่ต้องลงเวรมาจากการทำงานนะครับ คราวนี้เนี่ย โจทย์ตั้งต้นของผมเนี่ยก็คือเงียบไว้ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาดูพวกเรื่องราคาต่างๆเนาะ แล้วก็รวมถึง Spec ที่อาจจะเพิ่มเติมได้มากกว่านั้นนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็เลย ลองไปดูมาแล้วเนี่ยแล้วเลือกเป็นตัว อ่า Torque นะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นปั๊มที่ฮุนไดนะครับ แต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่แล้วก็จะเป็น Torque นะครับ การที่มีปั้มน้ำที่เป็นแบบแนวเป็นหอยโข่งเนี่ย มันจะทำให้เสียงเนี่ยมันเบากว่าปั้มน้ำที่เป็นแบบมีถังนะครับ ตามปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอ่า ก็ Spec ในการ flow น้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวอาจจะแปะ Spec ให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า Spec ในการ flow น้ำเนี่ยผมซื้อรุ่น ห้าร้อย ดี นะครับ ห้าร้อย ดี เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ flow น้ำได้ดีกว่าตัวเก่า นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมลองเปิดเสียงให้ดูนะครับ จริงๆรีวิวปั้มน้ำอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เรื่องแรงดันเนี่ยผมใช้แรงกว่าตัวเก่านะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเปิดหลายๆจุดนะน้ำมันจะเริ่มมีการ drop นะครับ แต่ว่าถ้าแบบตัวใหม่เนี่ยเปิดสัก สองสาม จุดเนี่ยความแรงของน้ำมันจะยังเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันอาจจะเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างเบาเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวสปริงเกอร์แล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นเสียงน้ำเสียงเป็นเสียงตัวปั๊มนะครับที่ได้ยินนะครับ คือเสียงมีแค่นี้เลยนะครับ ถ้าเราฟังไกลๆเนี่ย เสียงมันจะเบามากๆ ต้องแบบฟังใกล้ๆอ่ะถึงจะได้ยินนะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่ข้างในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะไม่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับ ผมเปลี่ยนจากสปริงเกอร์มาเป็น ตัว ธรรมดาเนาะ อ่ะ อันเนี้ย อันนี้เป็นเสียงเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าเนี่ย เสียงอะดังกว่าปั๊มอีกนะ ผมเปิดให้ให้ดูนะ อ่ะนะครับ ถ้าได้ยินเนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ยินนะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ เสียงน้ำเนี่ย ดังกว่าเสียงปั๊มเลยนะ อ่ะนะครับ อันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับตัวปั๊ม Torque ตัวนี้นะครับ เรื่องราคาเนี่ยตอนนั้นนะผมน่าจะได้มาประมาณประมาณ เจ็ดพัน มั้งนะครับ แต่ว่าตอนที่ซื้อ Stiebel เนี่ย ก็ราคาใกล้ๆเคียงอันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เจ็ดพัน เนี่ยได้ Spec ที่ค่อนข้างดีกว่าด้วย มีเรื่องการรับประกันเนี่ยที่ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูก่อนว่าในเชิงเรื่องความทนทานต่างๆนานาเนี่ย มันจะทนทานมากน้อยขนาดไหนรวมถึง after service นะครับ อันนี้ก็มารีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยหรือว่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะมีคอมเมนต์อะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะครับ เป็นคนที่อ่านแล้วก็พยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ